1,500ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงเท่าทุนนะ เอาได้ผู้หญิงมา โอเคได้ A ได้อะไรอีกไหมไม่มีแล้ว อีก 2,001 นะครับผมเย็ดเค
โจรสล็อตไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่นให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำไป
โอเคครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงในช่องโจรสล็อตนั่นเองนะครับผมอยู่กับผมในเกมนี่ไงเจเนชาพระพิฆเนศของเรานะครับผมเกมนี้นะถ้าใครจะเล่นดูให้ดีนะครับผมว่ามันเป็นเกมไหนนะเพราะว่ามันจะมีพระพิฆเนศอีกอันหนึ่งที่แบบว่าซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะแต่ว่าอันนี้ซื้อได้นะครับผมลองดูดีๆลองดูดีๆตอนนี้ผมมีทุนอยู่ 1,750 นะครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับผม biogaming1 นะครับผมก็เล่นอยู่ที่เว็บนี้เหมือนกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาซื้อฟีเจอร์นะครับผม ไม่ได้ตั้งเป้าหมายนะว่าจะได้เท่าไหร่แล้วเลิกนะครับผมจัดไปครับผมเซตแรก มาครับผม 8 เกมนี้พอเข้าฟีเจอร์ free spin ก็จะ ต้องได้ตัวคูณนะมันถึงจะคูณให้ไม่เหมือนแปะนะ ส่วนตัวผมจะชอบแปะมากกว่าอ้าวนี่คูณ2มาแล้วคูณ2คูณ2เป็นคูณ12ยังไงต่อยังไงต่อตรงนี้เป็นขมิ้นลงมาขมิ้นลงมาไม่ได้ช่วยอะไรนะ ยัง300อยู่ตอนนี้ J Q มา Q มาแล้วเป็นไง ได้10ได้10คูณ2คูณ2ละ คูณ6ตรงนี้ยังไงถาดดอกไม้ถาดดอกไม้แปลงร่าง ถาดดอกไม้ก็กลายเป็น Y Y 10ได้ขมิ้น เป็นคูณ12อีกเช่นเคยเรียบร้อยรางวัลก้อนโตฟึบ630รวมๆตอนนี้ก็936 บาท อ้าว JK เอ้ย J10 ขมิ้นมาสวยงามขมิ้นลงมาตรงนี้เป็นคูณ2ได้10ตรงนี้อีกหน่อยสวยงาม เป็นคูณ6แล้วตอนนี้เป็น 1,500 10นะ อีก3รอบ3รอบ 1,500ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงเท่าทุนนะ ถ้าเป็นแปะ นะ แจกยิ่งกว่านี้ผมบอกเลย เอาได้ผู้หญิงมาโอเคได้ A ได้อะไรอีกไหมไม่มีแล้ว สั้นๆสั้นๆ อีก 2,001 นะครับผมเย็ดเค 2,800กำไรมาพันนิดๆนะโอเค มาอีกรอบ อีกรอบถ้ารอบนี้แบบได้เกิน 1,500 ปุ๊บผมเลิกเลย <laughs> ผมเลิกเลย ไป10มาสวย J สวย คูณ2ยังไงไม่ได้ Q 10อีก5รอบครับผม อีก4รอบ J 10 K ไม่ได้3รอบ Q รอบสุดท้ายหมดแล้วนะครับผม ยังสู้แปะไม่ได้นะ แปะเกมไหนแปะโลโก้แปะขึ้นโป๊ะแปะ2คนอย่างนี้นะโอเค พูดถึงแปะจังเลย แล้วทำไมไม่ไปเล่นแปะ ก็อยากมารีวิวอันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม เป็นคูณ12ได้300กว่า นะแล้วเราก็กลับมาเด้งเป็นคูณ3แต่ค่ายเดียวกันนะครับผมค่าย PG เหมือนกัน480 Q ผมเล่นอันนี้รอบสุดท้ายนะผมว่าถือว่าตั้งเป้าไว้แล้ว ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อดีนะครับผม ไม่รู้จะไปเลิกเล่นตรงไหนอ้าว J 10 2ได้ A มาครับผม Q อีก120ครับเหลือการหมุนอีก1รอบ มาครับ หมดได้840ครับผม โอเคคลิปนี้ก็ถือว่า เท่าทุนไปนะเท่าทุนไปถือว่า ไม่เอากำไรแล้วกันมาอัดคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ว่าเจ้าช้างซื้อฟีเจอร์ free spin เนี่ยมันเป็นยังไงนะโอเคไม่ขาดทุนก็ดีแล้วนะครับผมก่อนจะจากกันก็ฝาก biogaming1 ไว้ด้วยครับแล้วก็ช่อง123หลามแดงนะครับผมช่องนี้เพราะว่าตอนนี้โจรสล็อตเนี่ย โดนติดแบนไม่ให้ลงอยู่2อาทิตย์นะครับผม ก็ ใครยังไม่ได้ติดตามช่องโจรสล็อตก็ ติดตามด้วยนะครับผมใครอยากดูคลิปเต็มแบบนี้ก็ติดตามช่องโจรสล็อตไว้แต่ว่าตอนนี้มันยังลงไม่ได้ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
โจรสล็อตไป